ตกปลาหน้าดินยังไงให้กินดีวันนี้สมเดย์จะพาทุกคนมาดูสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับในการตกปลาหน้าดินของลุงเบี้ยวกันค่ะทุกคน
วัน ก่อน
อื่นเลยนะสมเดย์ขอแนะนำก่อนนี่คือลุงเบี้ยวลุงของตากล้องช่องป่าเขาเราธรรมชาติวันนี้ลุงเบี้ยวก็มาร่วมแจมกับพวกเราด้วยมาถึงอุปกรณ์ตกปลายังไม่ทันได้วางเลยของกินนี่มาเต็มไม้เต็มมือเลยอะทุกคนวันนี้ที่เรามาตกกันเป็นการตกเอาปลาชะโดออกจากอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านเพราะว่าตอนนี้อ่างเก็บน้ำเนี้ยปลาชะโดชุมมากเลยค่ะทุกคนไล่กินปลาเล็กปลาน้อยปลาอื่นจนแทบจะหมดอ่างแล้วในการตกวันนี้เราก็จะตกกันเป็นแบบตกปลาหน้าดินค่ะทุกคนที่มาร่วมตกกันวันนี้ก็มีเยอะแยะเลยส่วนจำนวนคันเบ็ดที่ใช้ก็ใช้หลายคันเลยนะทุกคนเน้นตีตีทิ้งไว้แล้วรอทุ่นจมรอคันกระตุกเราก็วัดพอลุงเบี้ยวมาถึงปุ๊บก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเตรียมอุปกรณ์แบบอย่างไวเลยค่ะทุกคนเนี่ยบอกเลยว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกของลุงเบี้ยวกับสมเดเลยลุงน่ารักมากเลยทุกคนบอกเคล็ดลับในการตกปลาหน้าดินวันนี้ให้เราด้วยลุงเขาก็จะใช้ตับไก่ไว้ข้างในตามมาด้วยอกไก่ใส่อกไก่ปิดไว้อะเพื่อไม่ให้ตับมันกระจายหรือว่าแตกเร็วแล้วก็ตบท้ายมาด้วยไส้เดือนค่ะทุกคนและบอกเลยนะว่าแต่ละไม้แต่ละไม้เนี่ยคือลุงเกี่ยวไส้เดือนอย่างเยอะอะพอเกี่ยวไส้เดือนจนครบเสร็จหมดแล้วเพื่อกันไม่ให้เหยื่อทั้งหมดร่วงลุงก็จะใช้ยางหนังสติ๊กมัดเพื่อปิดท้ายค่ะทุกคนยังไม่จบลุงก็จะจุ่มด้วยเลือดต่อ
เป็น และ พอ แต่ และทริป เป็น เพราะ ไล่ ส่วน คน ส่วน เน้น หรือ พอ เพลง เนี่ย ลุก บอก ลุง ตาม ที่ แล้ว และ พอ เพื่อ ลุง ยัง ลุ ก่อน
ที่เราจะตกกันพวกเราก็จะตีเลือดสดไว้กลางน้ำเพื่อล่อปลาเรียกปลาให้มาจุดที่เราต้องการจะตีไปและหลังจากนั้นเราก็ทยอยตีไปได้เลยค่ะทุกคนระหว่างที่ทุกคนกำลังตีตีแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตากันอยู่สมเดย์ก็ขอแวบมากินข้าวเหนียวหมูหน่อยใช่ไรหรอกเดี๋ยวถ้าปลามันกินเหยื่อขึ้นมาเดี๋ยวเราจะไม่มีแรงวัดแรงเยอะไงก็เลยขอกินเพื่อเอาแรงหน่อย
พวก เพื่อ และ แล้ว ศพ ไม่ ก็ ทุกคนว่าสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับของลุงเบี้ยววันนี้
มันจะได้ผลไหม
เอาจริงๆนะทุกคนสมเด็จก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกัน
ว่าวิธีนี้มันจะได้ผลจริงๆหรือเปล่า
แต่
เขาว่ากันว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัดเขาทำยังไงมีสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับอะไรแบบไหนเราเป็นเด็กกว่าแล้วก็มีหน้าที่มองแล้วก็ทำตาม
เขา ตอน
เนี้ยสมเด็จกับทุกคนรู้สึกว่าปลาชะโดมันเริ่มเข้าแล้วค่ะทุกคนเราก็จะตีเหยื่อไปจุดที่เราใช้เลือดอ่อยไว้กลางน้ำพูดยังไม่ทันอะไรเลยทุกคนปลาชะโดเข้าแล้วจริงๆได้มาแล้วค่ะ
พวก พูด ได้ บอก
บอกเลยว่าไซส์นี้ไซส์กำลังสวยพอได้ทำกับข้าวเลยนะหลังจากนั้นสมเด็จได้นั่งแป๊บเดียวก็คันกระตุกอีกหนึ่งคันแล้วค่ะทุกคนเลยว่ารอบนี้พี่เบนซ์ช่องปลาเขาเราธรรมชาตินี่วัดคันโกงเลยทุกคนสมเด็จสงสัยมากเลยตั้งแต่ที่ตกตกกันมาแล้วปลาชะโดขึ้นมาแต่ละตัวแต่ละตัวคือไซส์เดียวกันทั้งหมดเลยนะทุกคนดูดิอันนี้คือมันเป็นคอกเดียวกันไหมอะทุกคนอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูพี่คนนี้กันว่าปลาที่ขึ้นมาเป็นปลาช่อนหรือว่าปลาชะโดอุ้ยเป็นปลาชะโดอีกแล้วทุกคน
หลัง บอก เฮ้ย อะ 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 แล้ว
ที่สำคัญเลยที่ตัวขึ้นมาเนี่ยตัวไซส์เท่ากับตัวเมื่อกี้เลยทุกคน
ถึง
ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ไซส์ไม่ใหญ่มากแต่ตัวเนี้ยบอกเลยว่าทำกับข้าวกินได้ทั้งครอบครัวเราได้เสร็จปุ๊บก็เอาใส่สวิงจ้า
พอ ไม่
มีการปล่อยกลับครับเพราะว่าวันนี้เราตั้งใจจะมาเอาปลาชะโดออกจากอ่างเก็บน้ำหลังจากนั้นผ่านไปไม่กี่นาที
หลัง ปัน
ปันก็วัดคันโก่งอีกแล้วเชื่อว่าหลายคนที่ติดตามช่องป่าเขาเราธรรมชาติอยู่ก็จะรู้ว่าปันปันน่ะเป็นเทพในการตกปลานิลคันเบ็ดไม้ไผ่พอได้มาตกคันหน้าดินที่เป็นลอกแบบนี้
เชื่อ พอ ปัน
ปันก็อาจจะไม่ถนัดนิดนึงว่าแต่ในความไม่ถนัดก็หาปลามาได้อีกหนึ่งตัวนะคะ
เอา ไซ
ไอ้สวยอีกตามเคยบอกเลยว่าไม่มีตัวเล็กๆนะคะ
ดู
ดูท่าว่าเมื่อกี้จะวัดปลาเหนื่อยก็เลยแวบมากินข้าวเหนียวหมูระหว่างนั้นสมเด็จก็ขอวัดมั่งอ้าวคันนี้ว่าวเฉยแต่ก็ยังเต้นกบเกลื่อนอยู่รอบนี้เป็นของปันปันทุกคนทำไมปันปันวัดแต่ละทีนี่คือวัดติดทุกทีเลยทำไมไม่เห็นเหมือนสมเดย์เลยอะทุกคนอ่ามาแล้วมาแล้วครับทีนี้ถึงตาสมเดย์แล้วไม่ต้องสงสัยภาพตัดนั้นคือวัดว่าวครับรู้สึกว่าร่างกายมันยังไม่ดีขอกินกาแฟเอสเปรสโซ่เพื่อปลุกความฮึกเหิมในตัวเองหน่อยพูดขนาดนี้กาแฟเข้าได้นะคะหลังจากนั้นอีกไม่นานจริงๆทุกคนปันปันก็ได้วัดมาอีกหนึ่งคันครับเอาจริงๆตอนนี้เริ่มจะเชื่อสูตรของลุงเบี้ยวแล้วนะทุกคนว่าใช้สูตรนี้แล้วปลาเข้าดีปลากินดีจริงๆหลังจากที่เราตีไปตีไปใช้เวลาไม่นานจริงๆนะทุกคนปลาก็เข้ามากินเหยื่อจริงๆเย่รอบนี้ไม่ว่าวแล้วนะทุกคนตอนที่เยอะนะทุกคนคิดไปคิดมาเฮ้ยทำไมเราถึงดึงมันไม่ขึ้นสักทีสรุปคือติดต่อด้านล่างค่ะทุกคนข้างล่างจุดที่เราตีไปอะมันไม่ได้มีแค่กอไม้ตายนะมันมีซอกหินโขดหินเต็มไปหมดเลยโอ้อุตส่าห์วัดคันตึงตั้งนานสรุปปลาลากเหยื่อเราไปติดในโขดหินปลาหลุดเลยอะทุกคนโอ้กว่าจะได้วัดคันกับเขาสักทีนึงก็ไม่ได้ตัวจักทีอะไรวันนี้แต่บอกเลยนะว่าวันนี้ถึงสมเดย์จะไม่ได้ปลาเยอะเหมือนคนอื่นสักเท่าไหร่แต่มันเป็นวันที่สมเดย์ออกมาตกปลาแล้วสนุกมากๆเลยค่ะทุกคนคือได้ลุ้นทุกไม้ได้วัดได้เยอะปลาส่วนผลงานวันนี้พวกเราก็พอได้ตัวที่จะเอาไปทำกับข้าวแบ่งกันกินเยอะเลยนะทุกคนหน้าอยากเห็นสมเดย์ไปตกปลาที่ไหนกับใครอีกคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ
ก็ เรา อ้า แต่ รอบ ทำ อ่ะ ไม่ รู้ ก็ พูด และหลัง เอา ว่า หลัง ปลา เย้ แต่ตอน สรุป คือ มัน โอ้ สรุป โอ้ แต่ คือ ได้ ส่วน คลิป